ธรรมศาสตร์สอนให้รักประชาชน ใช่คำโฆษณาหรือเปล่า
ใส่ชุดอะไรมาเรียนก็ได้
35 บาทได้โคตรเยอะ
รถมันติดในมอ
ธรรมศาสตร์คือเหมือนเดินกับแบบเดินกลางทะเลทราย
ศิลศาสตร์หนุ่มสังคมอะไรอย่างเงี้ย
โหมอนี้คือแบบดีมากเขาไม่เคยไปอยู่มออื่นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดี
เรียนตอนไหนดี
วันนี้พี่เตย
พี่ใบบุญ
พี่ขนุนค่ะ
พี่ท็อปครับ
พี่แบงค์ครับ
วันนี้เรา5คนนะคะ จะมารีวิวมอธรรมศาสตร์
รังสิตการนะคะ
รังสิต
ในมุมมองของพวกเราแต่ละคนนะคะ ว่าเราคิดยังไงกับมอธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
มอเออ
ก่อนอื่นเลยกด subscribe
ไลฟ์
กดแชร์
คุณแบงค์
เริ่มแรกเลยที่คำถามแรกทำไมถึงเลือกเข้าธรรมศาสตร์
หนุนได้ยินว่ารับน้องไม่โหดอะไรอย่างเงี้ยแบบชิลๆก็เลยเออชอบน่าจะเหมาะกับเรา
ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วนะหมายถึงว่าสมัยนู้นใช่ไหม
เออเออใช่
สมัยนู้นคือเมื่อ
เมื่อ 16 ปีที่แล้ว
6 ปีที่แล้ว 6 ปีที่แล้ว
ย้อนเลย มันก็ดูชิลๆจริงนะในความรู้สึกของเรา
ใช่ใบบุญชอบก็คือแบบใส่ชุดอะไรมาเรียนก็ได้เปิดอิสระเลยอะแต่ว่าก็ต้องอยู่ดูความเหมาะสมด้วย
ส่วนของพี่คือพี่ไม่รู้ว่าแบบมันมีใส่ชุดหรือว่าอะไรนี่พี่ไม่รู้เลยแต่ว่ามันเป็นตัวเลือกแรกๆพี่มาจากต่างจังหวัดเนี้ยโรงเรียนต่างจังหวัดจะรู้จักแบบจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรก็เลือกตามที่เรารู้จัก
อืม
แล้วทำไมธรรมศาสตร์จุฬาเกษตรก็มี
จุฬาไม่ติด
แบงค์เข้าตามเพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่ในห้องคือแบบแม่งเข้าธรรมศาสตร์หมดเลยเราก็ต้องเลือกธรรมศาสตร์ด้วยเลือกอันดับหนึ่งเลย
นี่ก็เข้าตามเพื่อนเพราะว่าเวบูลเราแก๊งมาจากโรงเรียนเดียวกันนะคะบดินทร์3แก๊งเรา5คนนะ
จันอ๋องจูนใบบุญใบเตย
4คนเนี้ยที่ไม่ใช่พี่อ่ะคือติดรับตรงธรรมศาสตร์หมดเลย
ยกเว้นอันนี้คนเดียว
ยกเว้นนี่คนเดียว แล้วคือเหลืออยู่คนเดียวในกลุ่มอ่ะนึกออกปะก็เลยแบบเอา list ธรรมศาสตร์มาว่าแบบธรรมศาสตร์มีคณะอะไรบ้างอ่ะแล้วก็มานั่งดูว่าแบบเรียนคณะไหนได้บ้างวะอะไรเงี้ย
ก็คืออิงมอเลย
อิงมอเลือกจากมออย่างเดียวเลยตามอันดับแรกคือธรรมศาสตร์หมดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไม่ค่อยมีสาระในการเลือกเท่าไหร่
คำถามที่2อยู่หอในหรืออยู่หอนอกกันตอนเข้ามาปีหนึ่ง
พี่อยู่หอในก่อน
ตอนปีแรกเลย
หอในเหมือนกันอยู่เป็นเมทเดียวกัน
หอในเหมือนกัน
โอเคเราหอในแต่ก็ย้ายมาหอนอกอยู่ดี
คนย้าย
ทุกคนย้าย
หอนอกนี้เริ่มหอนอก
เออ
หอนอกแต่
เลย
หอนอก
ปีแรก
แบงค์เริ่มหอนอกเลยเหรอ
เออ
จริงๆตอนแรกไปกลับบ้านกับเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปอ่ะด้วยความที่อยู่วิทย์
เออ
อ๋อ
วะแล้วมันมีกิจกรรมห้องเชียร์ในสมัยนั้นแล้วถึงบ้าน4
อ๋อ
ทุ่ม5 ทุ่ม
มือแม่งใช้เสียงสองว่ะ
ก็เลย
<laughs> แม่งใช้เสียงดังค่ะรู้สึกว่า
ธรรมศาสตร์มันจะมีหอหลายแบบมันจะมีหอที่นอน2คนนอน4 คนใช่ไหมอย่างพี่กับใบบุญก็จะนอน2 คนส่วนหนุนกับท็อปจะนอน4นอน2ก็คือแบบ
อ่านอนสี่คนใช่ สองคน เข้าไปก็คือเป็นตู้เป็นเตียงห้องน้ำจบ
คือเหมือนอยู่กัน2คนตลอดเวลามันจะไม่มีแบบพื้นที่ให้เราแบบ
ใช่ ไม่มีส่วนกลาง
ไม่มีส่วน safe zone เนาะ
ไม่มีส่วน safe zone แต่ว่าก็จะมีแบบว่าห้องซักผ้าปะ
อะไร
ห้องว่า
คือหนีไม่อยู่
ห้องซักผ้าเลยเหรอ
ซักผ้าคือ safe zone เหรอเพราะอยู่คนเดียว
พออยู่คนเดียวแป๊บนึงก็ขอซักผ้า
เดียวนะ เฮ้ยแต่ข้อดีของธรรมศาสตร์ก็คือหอในสะดวกมาก มีอะไรนะเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ ใช่
แอร์แต่ข้อเสียคือแพงมากนะ
แต่ว่าแพงค่าไฟฟ้าก็แพง
ค่าไฟแพงค่าหอก็
เออค่าไฟ
ค่าหอก็
แพง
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 โซน C คือโซนอยู่สองคนอ่ะเดือนละประมาณ2,000กว่าบาทเดือนละนะต่อเดือน
เดือนละ 1,500 2,000ประมาณนี้
เออโซน B
ก็ราคาใกล้ๆกันนะแต่ว่าอย่างโซนบีเราอยู่สี่คนมีข้อดีคือมันมีอะไรนะ
มีส่วนกลางเขาเรียกส่วน
ห้องกลางๆเออ
ส่วนกลาง
กลางใช้ร่วมกันระหว่างสองห้อง
ใช่คืออ่ะเข้าไปอ่ะในห้องอ่ะคือมันจะเป็นโซนกลางก่อนเป็นโซฟาเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยเออ
เออ
อืม
มีโต๊ะกินข้าวมีโซฟามีทีวีมีตู้เย็นเสร็จแล้วมันก็จะแยกไปเป็นห้องนอนสองห้องมันก็ยังมีพื้นที่ตรงกลางอ่ะเป็นแบบ safe zone เล็กๆให้เราอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องอยู่กับ
อืม เออ
mate เราแบบ 24 ชั่วโมงเผื่อบางคนอาจจะยังไม่อยากนอนอยากดูทีวีก็ออกมา
อ่า
อ่า
ดูทีวีข้างนอกได้มีระเบียงแยกด้วย
เออ แล้วตอนนั้นรู้จักใครไหมที่ไปอยู่สี่คนรู้จักใครบ้างวะ
เฮ้ยความจริงอะเราไม่รู้จักเลยเว้ยแต่ว่า
เล่าเลย
ทำไม
เราวางแผน
เล่าเลย
เราวางแผนแบบคือพอสอบติดปุ๊บอะแล้วหลังประกาศ admission ใช่ป่ะมัน 2-3 วันมันจะมีงานที่เราเรียกว่างานรับเพื่อนใหม่
อ่า อ่า
เอ อเป็นงานที่แบบเราจะเจอกันครั้งแรก
อืม
ทุกคนที่จะกำลังจะเข้ามาเป็นนักศึกษาของธรรมศาสตร์เนี่ยจะได้เจอกันแล้วมันก็จะมีการแบบเข้าเป็นคณะเข้าเป็นภาคเนี่ยเราก็ตั้งใจเลยว่างานเนี้ยเราจะต้องได้ mate เราแน่ๆ
อีหนุนมึง intro นานมากอ่ะเข้าเรื่อง
ก็คนในภาคเราเนี่ยแหละเพราะว่ามันจะได้คุยกันไง
อ่า
เออแล้วก็แบบเฮ้ยคนนี้ดูคลิก
แท็กเลย
attack
แล้วโอเคไหมแล้วเข้าไหม
เฮ้ยดี mate เราดีมากพูดถึง
เออ
อืม
เลยเตยน่ารักมาก
เตย <laughs> คือถ้าได้ mate ดีก็คือดีไปเลยแบบเออ
ใช่
อ่า
แบบมีความเกรงใจกันละกันแล้วก็รักษาความสะอาดอันนี้แล้วแต่ส่วน
อืม
อืม
บุคคลเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าได้ดีก็คือดีไปเลย
เออ
เออคุยกันให้เคลียร์ตั้งแต่แรกเผื่อพูดเรื่องหอแล้วก็เออคุยกันให้เคลียร์ว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะแบบมันจะบางคนมันจะมี
เออ ปัญหาการอยู่ร่วมกันอ่ะเนาะ
ใช
ใช่มันจะมีแบบ
เออ
่
จุดที่แบบเออเป็น safe zone ตัวเอง
เป็นเรื่องนี้เหมือนกันที่อยู่ห้องสี่คนอ่ะเพราะแบบ
เออ
เราไม่รู้จักใครตอนเข้ามาคือแบบมันเป็นการกระจายความเสี่ยงเลยคือถ้าเราอยู่กันสองคนอย่างเงี้ยเราทะเลาะกับ
ปัญหามันเยอะ
mate ก็ทะเลาะเลยนะ
อ๋อนี่กะยังมีเพื่อนเก่ามาแบบมามีปัญหา
นะใช่ใช่ ใช่ใช่
พ่วงได้อยู่
ใช่เป็นการกระจายความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยมึงว่า
มันต้องมีทีมต้องมีทีม
เออเออ
อ๋อ
อ่ะแล้วหอนอก
แบบมี ดูบอลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันอินมันอินกว่ามันอินกว่า
อ๋อเป็น activity ร่วมกันเออเออเอออันไหน
โอเค
อ่ะหอนอกหอนอก
หอนอกบ้าง
หอนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่ารู้สึกมันค่อนข้างอิสระกว่าหอในเพราะว่าเหมือนหอในเนี่ยมันจะมีการ
เสียงดัง
จำกัดเวลา
เสียงสอง
มันจำกัดเวลาถึงกี่โมงนะ
เที่ยงคืนเคอร์ฟิว
เมื่อก่อนเนี้ยเขาอยู่หอในธรรมศาสตร์จะมีเคอร์ฟิวว่าต้องถึงหอก่อนเที่ยงคืนถ้าถึงหลังเที่ยงคืนอ่ะจะโดนเตือนแล้วกี่ครั้งไม่รู้อ่ะจะแบบเออโดนคือโดนเหมือนเรียกผู้ปกครองหรือไม่ก็แบบโดนไม่ให้อยู่หอแล้วอะไรประมาณเนี้ยที่แบบค่อนข้างร้ายแรงมันมีครั้งหนึ่งจำได้ปะที่เราไปกินข้าว
กี่ครั้ง จะโดนเรียกพ่อแม่ ใช่ ใช่ กินข้าวถึงเที่ยงคืน
กินข้าว
นี่ก็เรื่องเรื่อง
แล้วก็ต้องแบบ กินข้าวถึงเที่ยงคืนแล้วก็ต้องแบบ
กินข้าว
เออวิ่งกลับอ่ะ
ดูเวลา 15 นาที
ไป
ใช่
แล้วตอนนั้นคือรถหมด
รถหมด
แล้วทำอย่างนี้บ่อยปะ
คือความไม่บ่อยเท่าไหร่
อาทิตย์ละครั้งไม่บ่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีเคอร์ฟิวแล้วมั้งเออชิล
ชิวๆแล้วเออหอนอกมันจะดีอย่าง
คนที่ต้องการอิสระตอนกลางคืนก็อยากอยู่หอนอกดีกว่า
ใช่ กินอาหารเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ส่วนใหญ่
ใช่ อีกอย่างหอนอกมันไม่แบ่งแยกชายหญิง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรจุดประสงค์เลย
เอา
อันนี้คือ
เอา
เราสี่คนนะทันทีที่จบปีหนึ่งไป ก็โบยบินเลยไปหอนอกเลย ด้วยเหตุผลคือเราบอกแม่ว่า
แม่ปี2อ่ะเขาไม่ให้อยู่เลยนะเขาให้อยู่แค่ปีแรกให้น้องใหม่ๆอยู่แต่จริงๆเปล่า
เสียสละให้น้องปีหนึ่ง
ถือว่ามีการวางแผนเพื่อให้ได้อยู่หอนอก
ธรรมศาสตร์ของกินเยอะไหม
เยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ขอร้านอร่อยคนละที่
ขอในมอได้ปะ
อ่ะได้กลุ่มไม่ว่า
มาม่าผัดตรงข้ามบล.1มาม่ากลมเกลียว
มาม่าผัดเฮ้ยเพื่อนรู้ชื่อร้าน
คือมันเป็นอะไรที่ดีมาก มีความนัวความหอมแล้วคือแบบเพิ่งพักระหว่างคาบรอเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบฝากท้องไว้ที่นี่ได้ราคาถูกสมัยนั้นก็คือแบบ30 บาทคุ้มอิ่มแล้วคือมีหลายรสชาติให้เลือก
ยำยูป้าอันนี้ก็คือ the best เหมือนกัน
ใกล้กันเลย
เป็นยำมาม่าในตำนานของธรรมศาสตร์
ไม่มีใครไม่รู้จัก
แบบมันอะไรก็ไม่รู้มันดึงดูดแปลกๆหรือผงชูรสหรือว่าที่ดึงดูดเรา
ต้องเป็นเบคอโดม
ไม่รู้จัก ไม่ค่อยได้ไปบอล
อร่อยใช่ไหม
มีบราวนี่มีโดนัทฟักทอง
ฟักทองใช่
ทำใหม่ๆร้อนๆใช่ของภาคเราเองด้วย
ส่วนของพี่เป็นร้านอาหารบ้านจิบเป็น
ร้านตรงหอนอกตรงหอวิว
เหมือนร้านกับข้าวที่แบบเหมือนร้านครอบครัวนะแต่ว่าไม่เคยแบบเปิดได้ถึงเย็นเลยคือของหมดก่อนตลอด
หมดก็หมดดิ
ลูกค้ากุ้งคณะกุ้งมีไหมคะกุ้งหมดต้มยำปลาได้ไหมคะปลาหมด
ไปตอนเที่ยงร้านเต็มไปบ่ายสองของหมด
ของแบงค์จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในโรงอาหาร SC แบบเป็นข้าวหน้าหมูทอดอ่ะ35 บาทได้โคตรเยอะ
โคตรถูก
โคตรถูก
ธรรมศาสตร์ร้อนจริงไหมการเดินทางเป็นไง1 2 3จริง
การเดินทางก็คือระหว่างคณะมันจะไกลกันไงไม่ได้แบบว่ามี cover way ไปถึงสมดค่อนข้างที่จะถ้าเดินนะถ้าไม่ได้นั่งรถนะก็คือเหงื่อโซก
มันร้อนด้วยความที่แบบน่าจะเป็นเพราะว่าธรรมศาสตร์เป็นที่มันค่อนข้างกว้างต้นไม้ก็ไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นอย่างแบบอย่างมอเกษตรมันดูมีความร่มรื่น
ให้แบบเดินมากกว่าอย่างเงี้ยแต่ธรรมศาสตร์คือเหมือนเดินกับแบบเดินกลางทะเลทราย
แต่มันก็มีรถประจำทางนะ
NGV
NGV ตามสายมีหลายสาย
ใช่แล้ว NGV อ่ะมันจะมีสายเยอะมากๆสาย1สาย2สาย3ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนแล้วนะแต่แบบเมื่อก่อนนี่คือแบบนั่งผิดสายบ่อยมากโทรหาไปบุญไปบุญอยู่ไหนตอนนี้อยู่
หอโซนบีไปทำอะไรอ่ะเราอยู่โซนบีนะ
ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็สองแถวด้วยในการเดินคือจะเป็นแบบเสียตังค์จำไม่ผิดคือ5 บาทสำหรับสองแถวแล้วก็วินก็10 บาท15 บาทตามระยะทางเนาะ
ใส่ชุดธรรมดาไปเรียนย้อมสีผมได้ที่ธรรมศาสตร์จริงไหม1 2 3จริงขอชุดที่ธรรมดาที่สุดที่เราเคยใส่
เสื้อยืดกางเกงเลรองเท้ารัดส้นอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันความจริงขาสั้นอะไรเงี้ยความจริงก็ใส่ได้แต่มันก็แบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่พูดไว้
ถ้าเอาชิลสุดที่เคยใส่ก็คือเสื้อบอลกางเกงบอลรองเท้าแตะของคนนี้คืออะไร
ก็คงชุดบอลแหละนะรองเท้าแตะ
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเนาะรองเท้าแตะแต่ถ้าแบบเข้าคณะแต่ละคณะก็จะมี
ฟอร์มที่ต้องใส่
แต่ถ้าไปเรียนรวมอาจจะค่อนข้างชิล
ส่วนใหญ่ที่เราชิลได้เพราะว่าเราเรียนรวมเนาะที่แบบเฉพาะอาคารเรียนรวมอะที่แบบอาจารย์จะไม่ว่าแต่ถ้าว่าเข้าคณะก็ต้องตามกฎของคณะ
แต่ของเราแอบได้เนาะแต่ว่าต้องใส่เป็นช็อป
ใช่ต้องใส่เสื้อช็อป
ใช่ใช่
ความจริงมันเป็นเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าแลบก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
งานอีเวนต์ในธรรมศาสตร์
เยอะมากเอาอะไรก่อนดีอะ
แรกพบ
แรกพบ
อธิบายวันแรกพบคือแบบทุกคนมาเจอกันโดยนัดหมายทุกคน
โดยนัดหมาย
ทั้งมหาลัยแต่ว่ามันแยกกันโดยคณะ
ใช่
โดยสาขา
มันจะมีธีมคณะใส่เสื้อตามสีคณะคือแบบเราเดินเข้าไปเราก็จะรู้ว่าเนี่ยแก๊งเราแน่นอนเพราะว่ามันใส่เสื้อสีเดียวกับเรา
ใช่ตอนนั้นวิทยาใส่เสื้อสี
วิทยาสีเหลือง
คณะเดียวกันไหมเนี่ย
สีเหลือง
แล้วก็สีอะไรคะ
วิทยาสีเลือดหมูเลือดหมู
แดงเลือดหมูแดงเลือดหมู
เลือดหมูเลือดหมูมันแดงมาอีกคณะหนึ่งวิทยาต้องเป็นเลือดหมูวันแรกพบก็คือวันที่หลังจากที่เรารู้เราติดคณะอะไรอ่ะก่อนที่เราจะเปิดเทอมเราจะได้ไปวันแรกพบก่อนก็คือจะดีตรงที่ว่าเราจะได้เจอเพื่อนก่อนอย่างเช่นหนุนก็น่าจะได้เพื่อนในหอวันแรกพบใช่ไหม
ไปตั้งใจหา mate งานนี้เลย
หลังจากแรกพบเสร็จมันก็จะมี
รับเพื่อนใหม่อะไรก็จะเป็นกิจกรรมเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
อย่างเที่ยงวันอีกวันเที่ยงวันเที่ยงวันเที่ยงวันอีกวัน
เราจะถูกสุ่มเราจะเจอเพื่อนคณะใหม่หมดเลยก็คือไม่ได้แบบว่าในสาขาอย่างเดียวแล้วก็มีคอนเสิร์ต
ใช่
มีคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
มีคอนเสิร์ตมีการแสดงมีแบบโชว์มี
ต่างๆของมหาลัยมาแนะนำมีเชียร์ลีดเดอร์
ใช่ activity
ทุกอย่างในมหาลัยวันนี้รวมกันในวันเดียว
มันว้าวมาก
ว้าวมากว้าวมาก
มันมีความประวัติศาสตร์ของมหาลัยหน่อยนะวันนั้นมันมีแบบ story ของมหาลัยใช่
รับเพื่อนใหม่แล้วก็ลอยกระทง
มีแบบ activity ให้เราไปขายของอะไรเงี้ย
มันเลยได้แฟนมาในงานนี้ด้วยจ้า
ใครวะปัจจุบันยังคบกันอยู่ไหมฝ้าย
แล้วก็ลอยที่สะพานดาวก็เป็นสะพานสะพานที่แบบเรื่องลือคอนเสิร์ตอินเตอร์โซน
เฮ้ยอันนี้ดี
อินเตอร์โซนมันคือเหมือนพื้นที่กลางของหอในแล้วมันก็จะมี
กิจกรรมการ
ตลาดมีนักร้องมาบ่อยๆซึ่งนักร้องก็คือสแตมอินเดไม
อะไรอย่างเงี้ย
พาราดอก
พาราดอกมาด้วยเหรอ
โทษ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 งานปล่อย
ก็คือจะให้คนในมหาลัย
คนในมหาลัยมาขายของ
ของ ส่วนใหญ่เป็นของกิน
เสื้อผ้า
แล้วคือชอบตรงมันบรรยากาศโรแมนติกดีมีไฟสวย
ใช่มันส่วนใหญ่มันจะแถวหน้าหนาวมันจะมีนมร้อนไฟสวยถ่ายรูปสวย
เดินชิลๆเลย
เป็นสถานที่เดทอีกอย่างกันนะเขาว่ากันว่าธรรมศาสตร์มีแต่คนหน้าตาดีจริงไหม 1 2 3จริงก็ดูดิกูเนี่ย
กด dislike แล้วนะตอนเนี้ย
น้องอย่าเพิ่งไป
ก็แล้วแต่นะว่าชอบสไตล์ไหนใช่ปะ
คณะไหนตอนนั้นคณะไหนที่ตาตึง
สำหรับเราอ่ะเราชอบหนุ่มรัฐศาสตร์หนุ่มสังคมอะไรอย่างเงี้ย
มีอนาคตอะนึกออกปะแบบตีแบบท่านนักการทูตท่านทูต
แล้วคณะเราไม่มีอนาคตหรอ
ร้านนั่งหน้าแห้ง
เลยโอ้ยหนุนว่าแค่ไปอยู่นะ SI อะไรอย่างเงี้ยเทปอย่างเงี้ยแบบดูเป็นผู้ชายแบบเข้มเข้ม
SI ก็คือวิศวะอินเตอร์สิรินธรค่าเทอมหลักแสนส่วนเทปก็เป็นวิศวะอินเตอร์เหมือนกันก็คือไม่มีแววภาพ
บอกว่าวิศวะก็ได้
ยังคงหน้าแห้งอยู่ ส่วนของพี่ก็คือหมอค่ะ
หล่อหล่อและ น่ารักค่ะและมีอนาคตค่ะใช่และรวยค่ะ
ของผู้หญิงมั่ง
ผู้หญิง top top ก็น่าจะเป็นพวกวารสารมั้งศิลปศาสตร์ศิลปกรรม
ใช่ใช่ใช่เออ
ส่วนใหญ่สองสามคณะนี้เป็นดาวของมหาลัย
ใช่
คือสมมติว่าเดินมาก็รู้อะว่าแบบ
ก็คุณเลยว่าเออเนี่ยคณะนี้แน่นอน มันจะไม่ใช่สวยแบบสวยเราอะมันจะเป็นสวยแบบ
สามารถทำอะไรได้
สวยเราเนี่ย
แล้วของเขาคือคณะ
ศิลปกรรมศิลปกรรมให้ศิลปกรรม
เหมือนกัน
ธรรมศาสตร์สอนให้รักประชาชน ใช่คำโฆษณาหรือเปล่า
เป็น quote เป็น quote
quote แบบ motto เบา
ถ้าถามว่าโฆษณาไหมมันก็ครึ่งครึ่งอะเนาะเขาแบบเขาก็โฆษณาด้วยแต่เขาก็ทำด้วยนะเขาพยายามปลูกฝังด้วย
อันนี้ในมุมมองพี่คนเดียวนะ ไม่ขอพาดพิงใครเฉพาะมุมมองเราเรามองว่า คือเขาค่อนข้างจะให้สิทธิ์ในเราในการออกความเห็นในการแสดงความคิดเห็นที่แบบไม่ค่อยปิดกั้นเท่าไหร่อย่างเวลาสอนเขาก็จะแบบอ่ะคุณคิดว่ายังไง เวลามีปัญหาเขาก็จะเหมือนถามความเห็นเราอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า
ไม่ได้จำกัดกรอบ
คือเขาเคารพสิทธิ์ของเราทำให้เราเคารพสิทธิ์ของคนอื่นเช่นกัน เออมันทำให้เราแบบเข้าใจ
เข้าใจ
เราว่าอันเนี้ยดีมากเลยนะเพราะมันเป็นการแบบไม่ปิดกั้น
เออ
เราเป็นการยอมรับความแตกต่างเคารพความแตกต่างเคารพทุกความเห็นอย่างเงี้ย
คือสำหรับพี่คือการสอนให้รักประชาชนของธรรมศาสตร์เหมือนว่าจะเติมกิจกรรมหรือวิชาเรียนที่เกี่ยวเนื่องกับชุมชนเยอะ
คิวร้อย
ใช่
คิวร้อยคิวร้อย
ให้เด็กออกไปช่วยในการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งของชุมชนที่อยู่รอบๆเนี่ยให้เด็กเขารู้ว่าชุมชนมีปัญหานะ ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว
ก็นั่นแหละเลยสรุปว่าสอนให้รักประชาชนจริงหรือเปล่า
ก็จริง
ก็จริง
เออก็จริง
โอเคชอบ facility อะไรในธรรมศาสตร์มึงต้องพูดเนี่ย
ขอบคุณนะ แล้วพูดผิดไปไหน อ่ะต่อ
ชอบศูนย์การเรียนรู้ เพราะว่ามันแบบมันครบวงจรนะมีคอมให้ใช้ search หาข้อมูล มีเครื่องถ่ายเอกสารฟรี ซึ่งเราจะมีโควต้า
ใช่เราจะมีโควต้าว่า
แต่ละคนว่าเทอมเนี้ยได้เท่าไหร่
เทอมหนึ่ง200
สอง
อะไรประมาณนั้นเยอะมากนะ
ซึ่งเราไม่ต้องแบบไปตามร้านซีหรอก เราสามารถมาที่ศูนย์การเรียนรู้หรือว่าพวก SC อะไรต่างๆก็มีนะนอกจากนี้ยังมีห้องติว แต่ว่าต้องจองก่อน
ต้องจองล่วงหน้า
แล้วก็เวลาอ่านหนังสือมันจะมีโต๊ะให้หลาย ๆ แบบ แล้วแต่ว่าจะนั่งสไตล์ไหน
เออ
จองเลยช่วงสอบก็คือสามารถได้ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงอ่ะคือมันเปิดตลอดเวลา คือเราสามารถแบบโต้รุ่งนอนนู่น คือไม่มีที่นอนก็สามารถนอนศูนย์
ประหยัดแอร์หออะ
ได้เลย ใช่
ใช่
ที่แท้ประหยัดแอร์หอจริง
ใส่ชุดนอนมา
จริงนอกจากห้องอ่านหนังสือมันมีห้องดูหนังด้วยนะ
ใช่ใช่
ห้องดูหนัง
เขาชอบฟิตเนสของหมอ ฟิตเนสสระว่ายน้ำ
ใช่
ใช่
มันใช้ได้จริงนะ มันไม่ได้มีแค่โฆษณา
สระว่ายน้ำใหญ่มาก
เป็นแบบระดับแข่งเลย
มันไว้แข่ง
ใช่ มันเป็นสเกลแข่งแล้วคือเหนื่อยอ่ะ
ก็คือว่ายไม่ถึงว่ายไม่
คือกิจกรรมมีเกือบทุกอย่างเลยนะเออบาสบอลปีนเขา
ปีนเขา
สเก็ตบอร์ดก็มี
เออลานสเก็ตบอร์ดก็มีฟุตบอลก็มีที่แบบแปลกๆมีเยอะมาก
โคตรเยอะเลย
พายเรือแคนู
มีเหรอมีเหรอ
คายักนะ
เฮ้ยไอ
อ๋อใช่ใช่ใช่มีหลังทิวสน
ใช่ใช่
เขาเรียกพายเรือคายัก
คายักคายักคายักเคยไปพายอยู่
ใช่มี
อ๋อตรงทางไปโซนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
การเดินทางไปธรรมศาสตร์เป็นไงบ้าง
ได้หลายอย่างเลยนะ ถ้าสมมติอยากไปฟิวเจอร์ใกล้ๆอย่างเงี้ยมีท่ารถตู้
ถ้ารถตู้ไปฟิวเจอร์ถ้ารถตู้ไปอนุหมอชิตไปหมอชิตต่างๆไปธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็ได้ใช่ไปเซ็นลาเป็นคิวรถตู้อยู่เลยใหญ่
คือมีเป็นคิวในมอ เราไม่ต้องเดินออกนอกมอเลยคือแบบเข้าในมอได้เลย แล้วก็มีรถเมล์อีกอันหนึงที่ไปได้ก็คือรถส่วนตัวแต่คือรถติดมากนะช่วงเย็นตรงเชียงรากอะรถติดมาก
ที่จอดรถน้อย
คอขวด
ที่จอดรถน้อยมาก
ธรรมศาสตร์สำหรับแต่ละคนเต็ม10ให้เท่าไหร่
9อะ9
9เลยเหรอทำไมให้9
มันครบนะ เรื่องแบบกิจกรรมหรือว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือดีหมดแต่ขอหักในเรื่องของ
ร้อนเหรอร้อน
ๆไม่ได้เต็ม10แค่เพราะว่าร้อนนะ
นั่นแหละดิ
แต่ว่ามันไม่ร่มรื่น
ไม่ระหว่างคณะมันไกลไงอย่างเช่นแบบว่าบล4บล1ก็คือ take time ในการเดินแล้วคือกว่าจะถึง
เวลามันต่อกันพอดีแต่ว่าคณะมันอยู่ห่างกัน
กิโล
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง
เผื่อเวลาใช่ต้องวิ่ง
ใช่
เราให้ 9.5
เอ้ย
อยากให้10มาก
ทำไมเยอะอ่ะทำไมให้เยอะ
ความจริงเราชอบทุกอย่างนะแต่เราว่าโหมอนี้คือแบบดีมาก เออเขาไม่เคยไปอยู่มออื่นนะ คือหอก็ดีเพื่อนก็ดีกิจกรรมทุกอย่างในมหาลัยทำได้หมดแล้วก็แบบเออดีด้วยถูกปลอดภัยแต่ว่าหักเพราะว่าค่าหอแพง
เออค่าหอแพงค่าหอในอ่ะเดือนละ2,000กว่าบาท
อย่างของเราประมาณ2,500ตอนนั้นนะแต่มันก็มี rate ที่ถูกกว่านี้นะเออแต่ว่าตอนนี้ก็ไปเช็คอัปเดตในเว็บแล้วกัน
ใช่ แล้วก็หอนอกมันจะเริ่มประมาณ 3,000
2,000ก็มีกอบวิวเริ่ม2,000
อันนี้คือ
2,600
เลย
ไปจนถึงแบบหมื่นมีทุก rate ราคาแล้วแต่แบบแล้วแต่งบประมาณได้เลย
เอา 9.75 นะ
ทำไมอ่ะ
ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยมันมีที่ทำงานเยอะไงแล้วช่วงเวลาเลิกงานเนี่ยรถมันติดในมอแบบยาวมากเคยติดในมออยู่ชั่วโมงครึ่งอะระยะทางแค่2 กิโลเองอย่างเงี้ย
เฉพาะในมอเลยนะ
ใช่ใช่
ในมอ
ตรงช่วงแบบ4-5 โมงอะช่วงนั้นคือออกไม่ได้เลย
จริงๆแบงค์ชอบทุกอย่างอะนะแบงค์ให้10เลยแล้วกันให้10เลยแล้วกัน
ทำไมถึงให้ถึง10
คือไปเรียนจุฬามามันมีให้เปรียบเทียบจุฬามันเก็บค่าที่จอดรถ
เขาจบโทจุฬา
เออใช่ใช่ใช่
เออให้เครดิตพี่แบงค์
เก็บค่าที่จอดรถในมอแต่ธรรมศาสตร์ไม่เก็บ
อืม
หลักๆก็คือชอบทุกอย่างเพื่อนดีสังคมดีหอก็ดีอาหารการกินอะไรก็เหมือนชีวิตสบายมีครบทุกอย่าง
ของเตยอ่ะของเตย
ให้9 1มันไม่ใช่สังคมแบบในเมืองจ๋ามันมีความลูกทุ่งแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
สังคมหลากหลาย
ไลฟ์ด้วยนะ
เออมัน
อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของพวกเรา
ใช่คือเหมือนเป็นคนลุยๆอ่ะพอเป็นคนลุยๆแล้วเหมือนพอเจอเพื่อนแบบเอ้ยไปด้วยกันสังคมสนุกมากการเรียนชิลมากการแต่งตัวชิลมากทุกอย่างมันดีหมดเลย facility ก็ดีข้อเสียที่หักอ่ะขอ2ข้อ 0.5 แรกคือไกลบ้านถ้าเราอยู่ในกรุงเทพเราต้องออกไปขนาดนั้นนะมันไกลมากกับอีก 0.5 ก็คือเกรดออกช้ามากอยากเก็บค่าเทอมอ่ะไวมาก
คือเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคือสมมติว่าเรียน cal 5ตัวยังไม่รู้ว่า cal 1ผ่านหรือเปล่าต้องลง cal 2แล้วนะแล้วคือจ่ายค่าเทอม cal 2แล้วด้วยแต่เกรด cal 1ยังไม่ออกเลยว่าผ่านหรือเปล่าไปรู้ได้ไงวะ
จะไปรู้ได้ไงแต่คือลงค่าเทอมแล้ว
ค่อย drop เอา
ค่อยไป drop เอา
ค่อย drop เอา
จนไม่รุนแล้วอ่ะ
สุดท้ายในฐานะที่เราคือพี่ๆที่จบมาได้หลายปีแล้วมีประสบการณ์การทำงานแล้วด้วย อยากแนะนำอะไรน้องๆว่าเฮ้ยน้องๆตอนที่เรียนธรรมศาสตร์อยู่อยากให้ทำสิ่งพวกเนี้ย
ทำกิจกรรมค่ะ มี connection หาเพื่อนเยอะ
connection แบบพอทำงานถึงได้รู้เนาะว่าแบบการมีเพื่อนมันสำคัญ
แล้วก็การไปร่วมเป็นสโมสรหรือว่ากิจกรรมนักศึกษาก็สำคัญนะ มันเป็นเครดิตในการสมัครงานจริงๆ บางเครือก็คือแบบมาหาพวกหัวหน้ากิจกรรมก่อนเลยอันดับแรกให้ priority ให้สิทธิ์ก่อนเลยก็คือกิจกรรมสำคัญ
ถูกสำคัญมาก
เราก็แนะนำพวกกิจกรรมเหมือนกันอย่างของเราอ่ะเราแนะนำค่ายเราว่าไปค่ายอ่ะดีนะ มันเป็นกิจกรรมแบบมันไปอยู่ด้วยกันอ่ะเป็นครึ่งเดือน2-3 อาทิตย์อย่างเงี้ยมันได้เห็นพฤติกรรมกันหมดแล้วก็สนิทกันมากๆใช่ค่ะ
น้องที่อยากเข้าอ่ะแอบเตือนหน่อยดีกว่าว่าที่ธรรมศาสตร์ไม่ใช่ว่าแบบใครอยากเข้าก็เข้าได้นะที่นี่คะแนนสอบเข้าอ่ะแอบสูงนิดนึงในหลาย ๆ คณะที่สูงสูงมากเลยต้องเตรียมตัวเตรียมอ่านหนังสือแต่เนิ่นๆเนาะ
ก็ ให้พูดหน่อยไหม เหมือนทุกคน
ตายเดี๋ยวให้ไว้ที่เธอ
ทุกคนแนะนำไปหมดแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ได้หรอ ทุกคนพูดเรื่องกิจกรรมไปแล้วขอพูดเรื่องเรียนมาละกันว่าแบบมันไม่ใช่ว่าเราเรียนคณะนั้นแล้วเราจะจบมาทำงานนั้นไปตลอดชีวิตมันไม่ใช่พี่อย่างพี่จบวิศวะพี่มาทำด้านการเงินคือมันไม่ตรงสายอ่ะฉะนั้นลองพยายามหาความรู้รอบตัวที่มันไม่ใช่แค่คณะเราเช่นถ้าเขาเปิดวิชาเลือกอ่ะลองไปดูคณะอื่นบ้างลงวิชาอื่นดูว่าแบบมันเป็นยังไงยิ่งเรามีความรู้หลายๆทางคือเรารู้เมนหลักของเราอยู่แล้วแต่เรารู้แบบวิชาเสริมด้วยมันทำให้ชีวิตเรามันแบบ
มีอะไร
มันไปได้ไกลขึ้น
อย่างพี่อ่ะพี่เรียน food sci ก็จริงแต่ว่าตอน summer พี่ลงเกาหลีนะบางคนก็จะไปลงเก็บเกรดเป็นตัวที่แบบเกรด A ชัวร์แต่คือเกาหลีแม้เราจะได้ B บวกแต่เราก็ได้ความรู้ในสายนี้เพิ่มขึ้น
ถูก
ใช่แล้วก็รู้เบื้องต้นอ่ะดูซีรีส์ก็แอบจะเข้าใจนะ
คือต่อให้มันไม่ได้ใช้แต่แบบอย่างน้อยคือบางความรู้อะไรพอมันติดตัวมันแบบมันดีอ่ะอย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆอย่ากลัวที่จะแบบไปในสิ่งที่เราไม่เคยลองเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะแบบชอบก็ได้ ให้แบบให้ลองไปให้หมดเลย
กันปะแต่นี้
Fighting
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวธรรมศาสตร์อย่าลืมนะคะฝากน้องๆกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
แล้วก็พบกับพี่เตยฉันพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งพี่เตย
พี่ไพบุญพี่ขนุน
พี่ท็อปครับ
พี่แบงค์ครับ
แล้วพบกันใหม่
บ๊ายบาย